ด่านอังกฤษทำการจับกุมได้เป็นกระเป๋าถึงสองใบ ที่มีขน นะกัญชามูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ปอนด์หรือประมาณ หกจุดห้า ล้านบาท นะครับโผล่ขึ้นไป ซึ่งเธอถูกดำเนินคดีนะฮะและก็จำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีดอนรอลงอาญาเป็นเวลา สอง ปีนะครับเรื่องนี้น่าจับตามองนะครับว่าหลุดออกไปจาก ประเทศไทยได้อย่างไรเจ้าที่ของ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศก็มีหลายประเด็นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของสงครามที่เบาบางลงแต่สหรัฐอเมริกาไม่หยุดฮะยังคงเดินหน้าอย่างเต็มสูบในเรื่องนี้ ในขณะที่มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับเดินทางมายังประเทศไทยขนยาเสพติดไปจากประเทศไทยมุ่งหน้าเข้าสู่สหรัฐอเมริกาและอังกฤษด้วย เริ่มต้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์ก็คงจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อรีพับลิกันได้มีการเตือนโจไบเดน จัดอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครนเท่ากับเป็นการก่อการกบฏ การเคลื่อนไหวใดๆของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งในการช่วยเหลือยูเครน ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เป็นเรื่องที่บ้ามากๆและเทียบกับเป็นการก่อกบฏจากคำเตือนของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ของรีพับลิกันในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะที่เหตุการณ์ระทึกลอนดอนก็มีการส่งทหาร หน่วยต่อต้านสงครามนะครับอิเล็กทรอนิกส์หกสิบนายนะครับล่าโดรนลึกลับ เหนือฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในอังกฤษ ไม่ตัดความเป็นไปได้มาจากรัสเซียบินเหนือท้องฟ้าในหลายจุด สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากองทัพ ของสหรัฐอเมริกา และโฆษกอังกฤษยืนยันจากการออกปฏิบัติการร่วมในอังกฤษนะครับหลังฐานสหรัฐอเมริกาในอังกฤษหลายจุดมีโดรนลึกลับโผล่เหนือท้องฟ้า อังกฤษส่งทหารหน่วยเชี่ยวชาญการต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์หกสิบนาย ไปล่าโดรนวันอาจจะมาจากรัสเซียหลังสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศเป้าหมายฐานทัพสหรัฐอเมริกาอังกฤษเพื่อทำการจู่โจมนะครับหลังไฟเขียวให้ยูเครนใช้มิสไซล์พิสัยไกล ยิงเข้าใส่รัสเซียในขณะที่ข่าวกรองของเยอรมนี รุมกินโต๊ะใช้มาตราห้านาโต้จัดการรัสเซีย พฤติกรรมของรัสเซียในการลอบก่อวินาศกรรมเล่นงานเป้าหมายต่างๆในตะวันตก ท้ายที่สุดแล้วอาจเป็นการกระตุ้นให้นาโต้พิจารณาใช้มาตรา ห้า ในการป้องกันตนเอง ร่วมกับพันธมิตรทหารแห่งนี้จากคำกล่าวของหัวหน้าข่าวกรองด้านการต่างประเทศของประเทศเยอรมนีนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการลองของเชื่อมอสโกจะไม่กล้า ใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำการตอบโต้หลังสหรัฐอเมริกา ไฟเขียวนะครับ ให้ ยูเครนนั้นโจมตีเข้าไปลึกในดินแดนของรัสเซีย การตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาที่อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธของอเมริกันโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย จะไม่เพิ่มความเสี่ยงของการโจมตีนิวเคลียร์และไม่น่ามีความเป็นไปได้แม้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินใช้วาทกรรมพร้อม ทะเลาะ วิวาทหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างอิงแหล่งข่าวห้าคนที่ใกล้ชิดกับ หน่วยข่าวกรองของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ฮามาสก็แจ้งผ่านคนกลางนะครับพร้อมทำการ จะทำการสงบศึกกับทางฝั่งอิสราเอลหลังโดนฮิชบอลเลาะห์เท รายงานขบวนการการเคลื่อนไหวนักรบ ปาเลสไตน์ฮามาสได้แจ้งกับบรรดาคนกลางระหว่าง ประเทศหลายชาติว่าพวกเขามีความตั้งใจบรรลุข้อตกลงสงบศึกกับอิสราเอลไม่นานหลังจากฮิชบอลเลาะห์ <coughs> ไม่นานหลังจากฮิชบอลเลาะห์และพันธมิตรของพวกเขาเห็นพ้องข้อตกลงหยุดยิงในเลบานอนก่อนหน้านี้ในขณะที่เม็กซิโกก็ขู่แก้แค้นหากถูกทรัมป์นะครับรีดภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เตือนสหรัฐอเมริกาจะสูญเสียงานถึง สี่แสน ตำแหน่ง ประธานาธิบดีแห่งเม็กซิโกก็ประกาศกร้าวว่ารัฐบาลของเธอมีมาตรการทำการตอบโต้หากว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาสั่งรีดภาษี สินค้าแดนจังโก้ในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคำขู่ไว้พร้อมเตือนว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้สหรัฐอเมริกาสูญเสียงานถึง สี่แสน ตำแหน่ง และคนอเมริกันต้องซื้อสินค้าที่แพงขึ้นอย่างแน่นอน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็แนะ ยูเครนปรับลดอายุการเกณฑ์ทหารนะครับจาก ยี่สิบห้า ปีเหลือ สิบแปด ปี เจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริการะบุว่ายูเครนควรพิจารณาปรับลดการเกณฑ์ทหารจาก ยี่สิบห้า ปี มาอยู่ที่ สิบแปด ปี ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มแรงกดดันให้รัฐบาลยูเครนต้องระดมทหาร ที่เป็นชายฉกรรจ์เข้าสู่สงครามให้มากขึ้น เจ้าที่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ายูเครนไม่เรียกระดมหรือฝึกฝนทหารรุ่นใหม่ๆมากพอที่จะทดแทนการสูญเสียในสงครามของรัสเซีย กองทัพรัสเซียรุกคืบยึดดินแดนในยูเครน อัตราเร็วที่สุดนับตั้งแต่เกิดการปะทุขึ้นโดยสามารถยึดดินแดนคืนเพิ่มเติมได้กราว เป็นราวๆครึ่งหนึ่งของพื้นที่กรุงลอนดอน ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา จากข้อมูลของนักวิเคราะห์และเหล่าโบรกเกอร์สงครามทั้งหลาย ในขณะที่อีกเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องของ เปทิ้งทวนฮะประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตรียมอัดฉีด อาวุธช่วยยูเครนอีกเจ็ดร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ รัฐบาลของโจไบเดนกำลังเตรียมอัดฉีดเพิ่มเติมให้กับยูเครนมูลค่าเจ็ดร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตามข้อมูลของเจ้าที่อเมริกันสองคนในวันพุธที่ผ่านมา ถือเป็นการติดอาวุธล็อตใหม่ทิ้งทวนให้แก่ยูเครนก่อนที่โจไบเดนจะอำลาตำแหน่งในทำเนียบขาว ในเดือนมกราคมนะครับ วันที่ยี่สิบ เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในเกาะสุมาตรานะครับของอินโดนีเซียฆ่าชีวิตไปยี่สิบเจ็ดราย กู้ภัยอินโดนีเซียยังคงค้นหาผู้โดยสารจำนวนหนึ่งที่ติดอยู่ภายในรถมินิบัสที่ถูกโคลนทับถล่ม นะครับหลังเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุมาตราเหนือ ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มเติมอย่างน้อยยี่สิบเจ็ดรายฮะเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาในขณะที่จัดหนักฮะรัสเซียก็ยิงขีปนาวุธนะครับ ถล่มนะครับพร้อมโดรนอีกหนึ่งร้อยลำบอมยังโครงการเครือข่ายไฟฟ้าของยูเครนหนึ่งล้านครอบครัวเดือดร้อนขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินมุ่งตอบโต้ ที่ใช้อาวุธนะฮะโจมตีดินแดนของหมีขาว ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินได้มีการแถลงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่ารัสเซียจัดหนัก รุ่งสางวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อเป็นการตอบโต้ที่ฝ่ายยูเครนเล่นงาน รัสเซียด้วยขีปนาวุธ วิธีทำกลไก วิธีทำการไกลของตะวันตกนะครับ อย่าง อาเทคซิมของสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ขณะที่ยูเครนก็โวลั่นการโจมตีของรัสเซียคราวนี้ทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานได้รับความเสียหาย ประชาชนกว่าหนึ่งล้านครอบครัวในยูเครนตะวันตกไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างน้อยก็ชั่วคราว ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำศูนย์องศาเซลเซียสเลยทีเดียว นะครับอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทยงามหน้าปรากฏว่าอินฟลูเอนเซอร์สาวนะครับลักลอบขนกัญชาออกจากประเทศไทย ถูกจับได้คาสนามบินของอังกฤษ อดีตดาราเรียลิตี้ Netflix นะฮะถูกจับได้ขณะพยายามลอกขนยาเสพติดมูลค่า หนึ่ แสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือราว หกจุดห้า ล้านบาทด้วยเที่ยวบินจากไทยเข้าสู่สหราชอาณาจักรนะครับโอกาเนตราสกาวัย สามสิบเจ็ด ปีถูกเจ้าที่ศุลกากร หน้าสนามบินแมนเชสเตอร์เรียกตรวจและทำการตรวจค้นกระเป๋าสัมภาระขนาดใหญ่สองใบพบว่ามีกัญชาซุกซ่อนอยู่ภายใน สี่สิบ กิโลกรัม อินฟลูเอนเซอร์สาวซึ่งปรากฏตัวในเรียลิตี้โชว์ Netflix นะครับอ้างว่ากระเป๋าทั้งสองใบ มาจากเพื่อนหนึ่งคนที่ชื่อว่าเช็ค นะครับซึ่งก็ต่อมาก็พบว่าเธอได้รับค่าจ้างประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ นะครับซึ่งมูลค่า สินค้าโดยเฉพาะกัญชานั้นเมื่อไปถึง ทางฝั่งของอังกฤษแล้วจะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับ ปอนด์เลยทีเดียวนะครับผู้พิพากษาบอกว่าคุณตัดสินใจไว้วางใจคนที่คุณแทบไม่รู้จักเลยคุณดำเนินการทางภายใต้คำสั่งของคนอื่น เป็นไปได้เพื่อผลประโยชน์ตอบแทนนะครับซึ่งเธอก็ถูกจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแต่รอลงอาญาเป็นเวลา สอง ปีนอกจากนี้ยังถูกสั่งให้ร่วมกิจกรรมการบำบัด เป็นเวลา สิบห้า วันด้วย เรื่องของสงคราม นะครับในตะวันออกกลางตอนนี้ก็มีการเจรจากันนะครับแต่ปรากฏว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นก็ทำให้สภาวะของทองนั้นตกต่ำลง แต่ต่ำลงได้ไม่นานในระดับหนึ่ง ปรากฏว่ารัสเซียก็เข้าทำการโจมตียูเครนโดยเฉพาะ ฐานที่มั่น ที่เป็นพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน ทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าคนประมาณหนึ่งล้านคนของ ยูเครนต้องไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับทำให้ ตลาดทอง ดิ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์ก็กลับมาตึงเครียดในขณะที่โจไบเดนยังคงสนับสนุนนะครับยูเครนอย่างต่อเนื่องทิ้งทวนนะครับและมีความพยายามที่จะส่งอาวุธนิวเคลียร์ไปให้กับทางฝั่งยูเครนเพื่อทำการต่อสู้กับทางฝั่งรัสเซียด้วย สิ่งที่เป็นประเด็นและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยกัญชา สี่สิบ กิโลถูกส่งออกจากท่าอากาศยานของประเทศไทยผ่านไปได้อย่างไร นะครับเมื่ออินฟลูเอนเซอร์สาว นะครับที่ไปถูกจับกุมได้ที่ประเทศอังกฤษนะครับด่านอังกฤษทำการจับกุมได้เป็นกระเป๋าถึงสองใบ ที่มีขน นะกัญชา มูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ปอนด์หรือประมาณ หกจุดห้า ล้านบาท นะครับโผล่ขึ้นไป ซึ่งเธอถูกดำเนินคดีนะฮะและก็จำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีดอนรอลงอาญาเป็นเวลา สอง ปีนะครับเรื่องนี้น่าจับตามองนะครับว่าหลุดออกไปจาก ประเทศไทยได้อย่างไรเจ้าที่ของไทยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่สำหรับกัญชา สี่สิบ กิโลกรัมฮะซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลที่หลุดออกไปจากประเทศไทย และ สามารถทำการจับกุมได้ในประเทศอังกฤษด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศพทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ